คลิปนี้พาเพื่อนๆมาฟังยอดสตรีม Spotify ประจำวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบอส LALISA ด้วยนะคะ เมื่อเพลง Rockstar ของน้องลิซ่าไปเปิดตัวที่อันดับที่ หก บนชาร์ต ยู เค Official Physical Single Chart ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ พาเพื่อนๆมาอัปเดตยอดสตรีม Spotify นะคะ เริ่มจากชาร์ต Artist ก่อนค่ะ ปรากฏว่าวันนี้ก็ยังหลุดชาร์ตอยู่นะคะสำหรับ Top Artist ระดับ Global ค่ะแม่ แต่ว่าของประเทศไทยน้องลิซ่ายังได้อันดับที่ หนึ่ง ประจำวันที่ หก กันยายน ส่วนยอดสตรีมน้อง New Woman อยู่ด้านบนน้อง Rockstar อยู่ด้านล่าง น้อง New Woman ระดับ Global เปิดตัววันนี้ด้วยอันดับที่ สามสิบหก ตกลงมา เจ็ด อันดับด้วยยอดสตรีม สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบเก้า สตรีม ส่วนน้อง New Woman ที่เป็นของประเทศไทยอยู่ที่อันดับที่ สอง ตกลงมา หนึ่ง อันดับเนื่องด้วยชาร์ตตอนนี้ค่ะมีเพลงใหม่ปล่อยออกมาโดยยอดสตรีม เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สตรีม ส่วนน้อง Rockstar ค่ะตกลงมาเยอะมากเลยเปิดตัวด้วยอันดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ตกลงมา ยี่สิบแปด อันดับด้วยยอดสตรีม หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า สตรีม ส่วนน้อง Rockstar ของประเทศไทยอยู่ที่อันดับที่ ห้าด้วยยอดสตรีม สองแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า สตรีม ต้องขอแสดงความยินดีกับแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะที่ร่วมกันสตรีมค่ะ ในความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับน้องลิซ่าเกี่ยวกับบอสและลิซ่าของเราค่ะ คือหลังจากที่พี่เจนนี่มาเล่น challenge New Woman ใช่ไหมคะ ก็ได้เห็นค่าย LLOUD เขาก็มีการไปรีโพสต์คลิปของเจนนี่ด้วยล่ะเพื่อนๆ เป็น account ทาง TikTok นั่นเองนะ เรียกได้ว่า support ซึ่งกันและกันเสมอนะคะ มีเรื่องนี้มาเมาส์ค่ะเพื่อนๆ ก็คือเกิดจากแม่ๆแฟนคลับเนี่ยเขามีการแชร์ Station Head นะคะของน้องๆวง le sserafim ค่ะ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าน้องๆฟิมมี่นั่นเองนะคะ
Smarter baby smarter 하나를 보면 열 가지 간파해서.
아, LISA 선배님! Woohoo! Oh my god. Ah, wow, wow, wow.
จากคลิปเสียงนี้นะคะ อันนี้แม่แม่แฟนคลับเขาแปลมาให้แล้วเนาะเพื่อนๆ คือในนี้ฟิมมี่เนี่ยเขากำลังดู line up ผู้แสดงในงาน วี เอ็ม เอ ทั้งหมดในปีนี้นั่นเองนะคะ จากเว็บไซต์ของ เอ็ม ที วี แล้วก็เจอชื่อของน้องลิซ่านั่นเอง ฟิมมี่ก็บอกว่าชื่อของพวกเราอยู่ตรงนี้ค่ะจากรุ่นพี่ลิซ่า
R, R, wow, 말이 돼?
말이 돼? 아, 진짜 말이 돼?
We're looking on
ทำให้หลายคนค่ะก็เลยจับตามองว่ายังไงยังไงเออจะมีโมเมนต์ร่วมกันหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอวันจริงค่ะเพื่อนๆอาจจะมีก็เป็นไปได้นะเอ็ดก็รอติดตามเช่นกันค่ะ
LISA 선배님. And oh my god, this makes this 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 is not real.
BLACKPINK 선배님. BLACKPINK 선배님. BLACKPINK 선배님.